สวัสดีจ้า วันนี้มาดูปลา มาดูปลา ได้ป่ะจ้า อ๋อปลานี่เจ้าขอเบิ่งได้บ่ เตี อ๋อปลาหยัง อ๋อปลานิ่นหวะ อืม ปลานิ่นปลาเข็งเนาะพุ่นนะจ้า อืม ดิ น้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บ้านน้องหลักสั่งไว้น้ำท่วม มันจะน้ำ ได้บ่จ้า เพิ่นยกเบิ่งก่อน ไปบ่ได้รองเท้าสิเปียก อ๋อได้อยู่ตัวน่ะ ได้บ่แม่
แต่ปลาเข็งห่างๆอ่ะล่ะ
ไปเข็งติ มันยังดีเนาะ โอ้น้ำท่วมเพิ่นบ่ให้ลงใส่ด่างวะคือบ่ลง
หน้าเพิ่น
ติ โอ้ โอ้ยโดดออกจ้อยยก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  โอ้ยอยู่เนาะบัดนี้เนาะ ไหลแบบว่าอยู่อยู่ได้อยู่ตัวนะ ได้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  อันยกตัวนี้ โอ้ยอันนี้ก็ติดดีอยู่ตัวนี้เนาะคันอยู่แม่นอยู่แถวบ้านนี่โอ้ยป้าคือสิบ่ขึ้นห้วยจักเที่ย ใกล้ๆเฮียนจังซี่ อยู่อำเภอทุ่งฝนจ้ามีอยู่แต่ บ่ได้ถือจังซี่ มาหาซื้อแบตเตอรี่ก็เลย ข่อยมักมาเบิ่งเด้อข่อยล้มจนแขนหักพุ่นน่ะข่อยไปเบิ่งเขาเจ้าตึกป่า อยู่หม่องพูนเขามักไปถ่ายลงคลิป ไปเฮ็ด YouTube พุ่นอยู่หม่องทางสกลพุ่น อันอยู่อยู่ตัวนั้นน่ะ
ปลาเข็งปลาคอโดดออก
เดี๋ยว โอ้แม่นบางน้ำไหลเนาะบางนี่เนาะเอาเพิ่นได้หลายอยู่ตัวน่ะน่ะทางน่ะ
ลงกระดุงใหญ่อยู่บ้านพุทธานเนี่ย หอยทองคำนะ
อ๋อหมู
โทรศัพท์ปัดโทรหันที่ไป
ห้วยห้วยสงครามมันกุดค่า อยู่หม่องนั้นคือกันเขาเจ้าขายตะกร้าละสี่สิบบาท อยู่อัน ทางไปดงเย็นแหม่มันสิมีห้วยสงครามบ่แล้วข่อยไปล้มอยู่ล่ะแขนข่อยหัก ข่อยลงไปจังซี่ล่ะ
โรงเรียนออกไปบ้านเที่ยงนี่บ่
ฮะ
บ้านโรงเรียนบ้านเที่ยง
บ่ดงเย็นพูน ดงเย็นออกดงเย็นเขาเอิ้นดงเย็นใหญ่บ่ อำเภอดงเย็นบ่ ทางบ้านดุงพุ่นแหม
โอ้คุณแม่
จ้าทางไปสนดพุ่นแหมจ้า โอ้ บนน่ะน้ำน้ำอันนี้มันยกไปได้เลยเนาะมันมาแห้งเนาะ อืม มันสิปลิวไปใต้สะพานซะดอกพี่น้อง อืมได้อีกบ่อันนี้อันหนึ่งมันติดอยู่คันสะดุ้งแม่นบ่หั่น อือติดอยู่ตัวนะอยู่บ้านบ่ค่อยมีบ่ติด ป้ายกลอยลอยอยู่เห็นเขาเจ้ายกคันติดจังซี่โอ้ยเขาเจ้าคือสิบ่ขึ้นน้ำจักเที่ย พุ่นน่ะ มันน่าจะน้ำท่วมหน้าท่วมนี่เขาเจ้าเบิดเลยสะดุ้งใหญ่ ตึกไปได้เลย มันน้ำไหลแห้งแผ่พี่น้อง โอ้ ได้บ่ ไปเค็งหน่อยติ นี่มึงหันเขาเจ้าถือดีดี มองน้ำไหลไหม เออมองน้ำไหลถือบักคอก็ได้ อืมน้ำนิ่งเนาะ น่ะน้ำท่วมเขาเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่สะดุ้งโอ้น้ำท่วมบ้านบ้านหนองหลักบอกเขาเจ้าเอิ้นบ้านหนองหลักดีเนาะ เห็นได้ป่ะจ้า
ยังใช่ปลาบอก
จ้ะ
ใช่
หมื่นซะได้ล่ะ
ตัวใหญ่แต่ตัวแต่ตัวตอนมือ
ได้จ้ะ โอ้ไปเข็งหน่อยนะจ้าพระเจ้าได้อยู่ไปเข็งไปเข็ง
จ้า ว่านยังได้หลายมาทายเอาเพีย
จ้า
มันน้ำมันน้ำมันมันน้ำเก่าเนาะ
จ้า
มันเลยไป
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย อืม ได้บ่ <laughs> โอ้ ปลายังนะ
ปลาข่อตัวหนึ่ง
เตี้ยโอ้ ดีแล้วดีแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยมันอยู่แถวบ้านนี่พวกป้าคือสิบ่ขึ้นบ้านน้ำจักเที่ย ยายเขาเมียแล้ว
ยายก็เบี้ย เจ้า
อืม น้ำท่วม น้ำท่วมเขาท่วมน้ำจ้ะ ท่วมท่วมท่วม บ้านหนองหลักสังงวยวะ พระเจ้าเอ้ยบ้านหนองหลักเนาะจ้ะเนาะ นั่นนั่นก็เต็ม เต็มเต็มเต็ม
ว้าให้คนถือไทยเอาได้ไทยเนาะ
โอ้ย
มันหยังเนี่ย
มองกันมันถือดีดีแม่มองน้ำหลายๆแม่
อืม น้ำมันลันแล้วเนี่ย
มาเบิ่งมองนี่ก่อนปานใดบ่ ท่วมนาเลย
ปลาออกคอก
โอ้
ปลาออกคอก
ได้ ได้บ่จ้า
ได้เยอะผุนเบิ้งถุงเขียวพะโลด
โอ้ปลา ปลาหยังนะมีปลาดุกบ่
นี่มัดสุปลา
นี่ก็ตัวท่อนี่
อยู่ขึ้นได้เบิ่งได้ยัง
นั่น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 
ปลา
มันจะได้เต็มถุงกันเขียวแล้ว
อ้า สะดุ้งมันใหญ่เนาะ นั่นโอ้
พูดเห็นว่าคุณเนาะเห็นตอนซ่อนเห็นปะ
ย โอ
<laughs> นี่ได้ปลานิ่นได้สองตัวหุ่น
้
<laughs> พอดีว่าเลี้ยงปลานิ่นกับมาอีหลีจ้ะล่ะ โอ้ยนี่ดอกเท่านี้
ไปไปมันสีดำไป
ไปหานอนเว้นบอกมันสิสะบัด
โอ
อืม
แตก้ มันสิอดบ่ได้
อดบ่ได้ก็มาน้ำเพิ่น
แต่ยังว่าออกแต่ลูกเลย
อื
ห้าปีแล้ว
ม บ่มีปลาขาวตัวใหญ่ๆบ่จ้ะ
บ่ มันก็ใส่เล็ก
ที่ว่าสิถามซื้อซั่นดอก <laughs> มีแต่ว่า
บ่มี มันน้ำมันบ่แม่นน้ำหวยใหญ่
เพิ่นได้ผู้แนวปลา
หวยใหญ่อยู่ทางหน้านี่ก็เทียเขาเจ้าหมัน
ติอันไปเบิ่งเขาเจ้ามาแล้วหม้องพุ่น
เออไปไปเบิ่งเรื่อยๆ
จ้ะ
เขาเจ้าก็ได้
โอ้ยหม้องพุ่นเย็น ได้บ่น้อแม่เอ้ย
โอ้ยสาธุรักเขาก็มา
ติ นั่นได้จักหมุกจักนั่นไปล่ะ
โอ้ยผมเขาจะได้หลายของ
มันได้หลายเห็นแล้วหัวนะ
เออได้อยู่แม่ก็ได้อยู่
โอ้ยมันถูกดีเนาะอยากให้อยู่แถวบ้านเด้ป้าคือสิมัน
อืมงานอยู่
จ้ะคันอยู่บ้านเป็นบ่เป็นจังซี่นะบางเนี่ยยกบาทได้พุ่นน่ะ
เป็นหยังมันเป็นไหน
โอ้ยเขาเจ้ายกลอยๆอยู่เขาเจ้ายังยืนทนว่าซั่นเด้น่ะ อันเนี้ยป้าพุ่นละของพุ่นละของ
ของเห็นแล้ว
อย่าเบิ่งน้ำท่วมดูคันท่วมอีกเดือนนึงมันสิเป็นจังไดเขานี่นะ
ตาย
เตี้ย
ไม่ได้กิน
โอ้
บ้าง
ทั้งพุ่นผัดแรงแรงบ้านน่ะนะเดี๋ยวแต่ดำนาแล้ววังเดือนนี่ยังนี่ล่ะเขายังเฮ็ดจีดีอยู่อำเภอทุ่งฝนนี่แม่จ้า
บ้านไหน เอา
อัน
แรงใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนี่ฝนบ่ตกเด้ จ้ามื้อนั้นไปสีธาตุอุ้ยฝนตกแห้งตอนเขาเจ้าดำนาใหม่ๆ แถวอยู่บ้านบ่ค่อยตกพุ่นน่ะ มันบ่น้ำรวดจังซี่มันก็บ่มีปลาแล้วห่วยมันเป็นหยังคือติดบัดนี้
ติดตั้งไหมยกไหมก็สิ
อ่ายกใหญ่เบิ่งมันสิขึ้นบ่คันมันบ่ขึ้นก็สิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ลงเอาล่ะล่ะ
เอ้าปะโถ บ่ลึกบ่แม่เอ้ยอายกเบิ่งดูมันสิขึ้นบ่
คืนนั่น
โอ้มันติดอันนี้เนาะมันของซื่อเนาะ นั่นน่ะโอ้ยพอติดพอได้ปลาจ้อยบัดนี้เออพุ่นน่ะ โอ้ยได้สุบาทเนาะ บาทได้สิบ่ได้บ่มีจักเที่ย โอ้
ไปเบิ่งแกนั่นแน่นั่น
นี่เบิ่งแล้วหั่น ได้แต่ว่าอันนี่หลายคัก โอ้พุ่นน่ะเบิ่งดูสะดุ้งไงเขาเจ้ามันละเป็นตาย้านเนาะ ผักบุ้ง น้ำมันนี่โอ้ขนาดมันมาแห้งกะ ขึ้นบ้านขึ้นซองแล้วก็เด้อ แห้งสิมันบอกกันฝนตกฝนตกนี่ถือบ่จ้า
บ่
บ่ติ
โตมันสิบ่
โอ้ยนี่น่ะจะแม่นสะอ่อนเนาะเฮ็ดปลาแดกเนาะ คั่วดีๆเฮ็ดปลาแดกว่าแต่แต่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยบรรยากาศแหม บ้านเขาเจ้าล่ะมาตกมานี่บ้านเจ้าของล่ะบ่ตก
ไปแล้วคุณ
โอ้ เป็นตะมันเท่ดีเลยนี่พุ่นน่ะคันมันถึงสิ ป้าอยู่บ้านนั่นคือสิบ่เอาหลานจักเที่ยหรอกติ บาทละตัวแล้วยังยุกเนาะ ยุกสิบเที่ยก็ถือตัวหนึ่ง พอไปยืนเบิ่ง คุณน่ะป่านะโอ้ยอยู่แม่นคักแม่นเนี่ยซะ ตึกป่า ได้บ่น้อจ้า
โอ้คือยายแอนเนี่ย
เอ้า มันได้แอนบ่
มาบอกกันอีกแล้ว
ยายแอนเจ้าจำกันได้บ่
ทำไมรีบ
ต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เออจำได้เดี๋ยวนะถ่ายคลิปจะคุยกันเด้อ
คือบ่ลงของไผ
ตัวตัวเป็นใหญ่สีเนาะ
แม่น
อือเขายังว่าอยู่ไอ้สีเป็นยังไงเป็นยังไง
ไอ้ซีก็อยู่พุ่นเลยกรุงเทพพุ่นล่ะกรุงไทยคือเก่าเขาล่ะ
เอาอยู่กับ
ทั้งผัวทั้งเมียเขา
ฮะ
ทั้งผัวทั้งเมียเขาก็อยู่พุ่นล่ะ
ตี
อืออยู่นวะเขาอยู่นวะ
เฮ็ดงานหยัง นะว่า
งานเฮ็ดงานโรงงาน
ตี
แต่ข่อยก็อยู่บ้าน
เขาบ่ถามหาตัวอยู่เขาเว้าอยู่
ไอ้คลิปอะไรเนี่ย
เพิ่นได้บ่นะ
ไอ้คลิปปลา
ได้
มาพ้อคนรู้จักเคยอยู่เฮ็ดงานนำกันจ้ะบางคนมันตึกป่า
เราเรา อืม
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม
ข่อยจำหน้าเจ้าได้นะข่อยว่าคือเตียนแท้ว่าเงี้ยผู้นี้
เอ้าเขาเป็นยูทูบเบอร์ เขาเฮ็ด YouTube มาอยู่บ้านมึงดูจ้ะ
นี่
มาเบิ่งหม้องนี้มาเบิ่งหม้องนี้ ถ่ายลงคลิปเดียวแม่ ได้บ่แม่ได้บ่ โอ้ยแม่น้ำไหลแห้งเป็นตาย้านเนาะนะโอ้เพิ่นละบ่ย้านเนาะ ได้บ่จ้า
บ่ค่ะ
อันยายนั่นได้หลายหลายแม่ อยู่หม้องนั้นแม่
นี่จะหาสิกินงานแม่เอ้ย
มันยังแข็งแรงแงงอยู่เนาะ <laughs> โอ้ยสะดุ้งใหญ่ลงบ่ได้เลยเนาะ ได้หลายบ่จ้า
ยัง
นี่เอายกให้เบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ยโอ้มันถืออยู่ตัวนะ อันอยู่บ้านทุกข่อยถือจังซี่คือจะเจ้าคือสิบ่ขึ้นนักเที่ยดอกโอ้ยน้ำไหลแห้งเป็นตาย้านเว้ย ฮะ อยู่อำเภอทุ่งฝนนี่แล้วบ่แม่นท่วมเฮียนหลังนั้นแล้วว่านะ
ฝนน่ะคือปลาไหล
อันแม่ท่วมบ่แม่
บ้านกุดค่าได้ไหม
เออหูจักอยู่ พวกเจ้าเคยไปตึกบ่ เขาเจ้าก็ไปตึกป่าดีดีแต่มันกุดค่า ฟังนี่น้ำบ่ท่วมจ้ะ น้ำบ่ท่วมอืม โอ้ยมาทางนี้ผมมาพ้อหมู่คนรู้จักกันเคยเฮ็ดงานนำกันจ้ะจะเป็นดีใจคักซะพอเขาเจ้า เอ๊ะ ได้บ่นะ
บ่บ่
บ่ถือว่าตา โอ้น้ำท่วมคักเนาะ อยู่หมองหันก็เจ้าได้หลายหลายมาทางบ้านหนองหลัก
บ้านน้องรัก
จ้าอันนี้มันสิไปบ้านจำปาเนาะพาไปทางบ้านจำปาเนาะ
เขาจะไปหลายขั้นแล้วดิเหรอ
ที่ไปได้อยู่ติจ้า
ว่าแม่นอยู่บ่
หลายคันอยู่ติ
มันไปหลายขั้นแล้ว
มึงดู น้ำน้ำน้ำ แม่งค่ะ
ระวังจะลุกใช่ละ
ลูกหลายติ
หาไม่ครับ
เออมันมีบ่ล่ะนี่
ว่ามันกระลุกเลิกเด้อ
เตี้ย
อ่ากระลุกไม่ใช่
เตี้ย เพิ่นว่าน้ำมันไปได้อยู่บ่ซั่นจ้ะน้ำ
ไปพุ่นไปพี่ นี่ถามเพิ่นนี่เพิ่นมาจากสงคราม
เตี้ย โอ้ เห็นไปสิไปตกซะ เบิ่งดูจ้ะน้ำโอ้น้ำโคตรไหลเลยว่ะ น้ำก็ไหลมาพุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยรถสิไปได้บ่น้อน้ำมันไหลมาแห้งแต่น้อมื้อนี้ นี่นะ